cx-00 ตัวนี้เขาว่ากันว่าเทพมาก ชื่อตัวละคร Valkyrie Volt เป็นตัวละครจาก Beyblade ภาค Burst ถูกนำมาทำใหม่ใน Beyblade X มาพร้อมกับคอมโบ S470V Acid Blade เป็น S หรือ Slash Ratchet 470 พร้อมกับบิด Vortex จุดเด่นของ Valkyrie Volt คือล็อกชิปตัวนี้ทำจากโลหะ ซึ่งหนักถึง 4 กรัม ถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เป็นพลาสติกจะหนักไม่ถึง 2 กรัม เดี๋ยวไปดูลีลาของเขาในสนามกันครับ เจอกับ Dark Pursuit ครับ
นี่แหละ น่าจะดี โอ้ วู้
โอ้ ชนะสปิน Dark Pursuit ได้ เจอดรานเบรฟบ้างครับ
3 2 1 go shoot เฉยๆตามเลย เยื่อนั่นแหละ ดิดเด้งเลยดิดเด้งเลย ดิดเด้งครับดิดเด้งสรุปแล้ววอลคิรีนะครับเป็นตัวที่ตีแรงแต่ว่าสปินเนี่ยหมดไวนะครับใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าของพวกเราได้เลยนะครับ